มีเงิน10,000ลงทุนอะไรดี ก่อนหน้านี้นะคะ มิ้มได้คุยกับน้องนะ น้องมิ้มถามมิ้มมาว่าเขาได้ไปอ่านโพสต์ประมาณว่าโพสต์คนที่เขาเป็นโค้ชการเงิน เกี่ยวกับการเก็บเงิน เกี่ยวกับการลงทุนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วน้องมิ้มเขาก็มาถามมิ้มว่าเขามีเงินอยู่ประมาณนี้เขาจะลงทุนอะไรดีคริปโตดีไหม หุ้นดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีอะไรหลายอย่างใช่ป่ะให้เราสามารถลงทุน และทีเนี้ยมิ้มก็เลยถามน้องมิ้มว่ารู้เรื่องอะไรพวกนี้กับเขาด้วยเหรอคือถ้าจะไปลงทุนพวกนี้การลงทุนมันคือความเสี่ยงนะศึกษาหาความรู้บ้างหรือยังรู้หรือเปล่าว่าไอ้ที่เขาลงไปเนี่ยเขาลงยังไงเขาดูกราฟยังไงเขาอะไรยังไงนะคะน้องมิมก็บอกว่าไม่เลยไม่เคยศึกษามาก่อนเลยไม่รู้อะไรเลยแล้วมิมก็เลยรู้สึกว่ากล้ามาถาม คืออย่างแรกที่เราคิดนะเราก็คิดว่ากล้ามาถามเนาะขนาดที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยก็ยังมาถามเพราะว่าเขาอะที่เขาถามมาเขาถามเป็น choice นะว่าลงทุนหุ้นดีไหมนู่นดีไหมตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจปะคือถามใน choice ประมาณนี้เขาไม่ได้ถามรวมๆว่าจะไปซื้ออสังหาดีไหมหรืออะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้ถามใน choice รวมๆเขาถามใน choice แคบๆเรื่องหุ้นนะคะทีเนี้ยมิมพอมิมถามเขากลับไปแล้วเขาตอบกับมิมมาประมาณนั้นมันก็เลยทำให้มิมรู้สึกว่าคนส่วนใหญ่จะคิดเรื่องการลงทุนเป็นการลงทุนนอกตัวทั้งนั้นเลยการลงทุนแบบประมาณว่าซื้อห้องเพื่อลงทุนซื้อคอนโดซื้อบ้าน ลงทุนในหุ้นในคริปโตหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยจะคิดการลงทุนนอกตัวทั้งนั้นเลยคือโอเคแหละมันโอเคมันทำได้ไม่ใช่บอกว่ามันทำไม่ได้นะคือมันทำได้แต่ว่าการลงทุนนอกตัวเนี่ยอย่างแรกเราจะต้องมีความรู้ก่อนเราจะต้องศึกษาหาความรู้ก่อนสิ่งที่มิมอยากจะแนะนำนะคะสิ่งที่มิมแนะนำน้องมิมไปแล้วกันก็คือมิมแนะนำน้องมิมว่าเงินประมาณเนี้ยมันไม่ได้มากขนาดนั้นที่เราจะเอาไปลงทุนแล้วผลตอบแทนมันงอกเงยได้เร็วมันไม่เหมือนคนที่เขาลงไปที10ล้าน20ล้านแล้วมันตอบแทนกลับมาแบบ100,000ครึ่งแสนหรือ150,000หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะตอบแทนมาเป็นผลตอบแทนเยอะใช่ไหมถ้าเราลงทุนไป10,000เนี่ยผลตอบแทนเป็นชาติอะกว่าจะได้แบบ5ล้านอะไรเงี้ยคือมันเป็นชาติและสิ่งที่มิมตอบกับน้องไปนะคะมิมตอบกลับไปว่าเราควรจะลงทุนในตัวเองก่อนเพราะว่าการลงทุนนอกตัวเนี่ยมันคือการลงทุนที่มันมีความเสี่ยงมันมีความเสี่ยงหมายความว่าถ้าเราลงทุนหุ้นแล้วหุ้นแม่งตกพอร์ตแม่งแดงอย่างเงี้ยเราจะดึงกลับคืนมายังไงคือเราก็ไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้ใช่ไหมนอกจากการรอมันคือการลงทุนนอกตัวนะคะเราควรจะลงทุนในตัวเองก่อนลงทุนในตัวเองเนี่ยหมายความว่าอะไรอย่างเช่นตัวมิมเองตอนที่ ประมาณสมัย5ปีที่แล้วมิมมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งมิมก็คิดว่ามิมอยากทำอะไรดีมิมกะว่ามิมอาจจะเอาไปลงทุนซื้อของมาขายแต่มิมรู้สึกว่าซื้อของมาขายอะกำไรมันกลับมามันก็ได้กลับมาทีละน้อยๆและมิมก็ไม่รู้ด้วยว่าเราจะขายหมดหรือเปล่าถ้าเราขายไม่หมดล่ะและของมันมากองอยู่ล่ะเราจะทำยังไงหรือว่าถ้าเราขายแล้วมันเป็นเงิน ช้าๆแบบขายได้ทีวันละชิ้นชิ้นหนึ่งกำไรแบบ20 บาทอย่างเงี้ยแล้วกว่าจะขายหมดล่ะจะทำยังไงตอนนั้นน่ะมิมก็เลยเอาเงินที่มิมมีเนี่ยไปลงเรียนสักนะคะพอไปลงเรียนสักเนี่ยตอนแรกอ่ะมันก็ยังไม่เห็นผลหรอกนะว่าเราจะได้เงินกลับคืนมายังไงแต่พอเราเอาไปลงเรียนสักเนี่ยมันคือการลงเรียนในความรู้มันคือการลงทุนในตัวเองนะคะทีเนี้ยความรู้ที่มันอยู่ในตัวเองมันอยู่ในหัวเราเนี่ยมันไม่มีใครเอาไปได้มันไม่มีการขาดทุนอยู่แล้วพอหลังจากนั้นมาพอเราเอาเงินไปลงเรียนสักเนี่ยหลังจากนั้นมิมก็ได้เริ่มสักคนจริงได้เริ่มรับลูกค้าจนมาถึงทุกวันนี้ระยะเวลามันผ่านมาประมาณ 4-5 ปีแล้วจำไม่ได้แล้วกี่ปีแล้วแต่พอระยะเวลามันผ่านมาตอนนี้มิมทำเงินได้มากกว่าเงินที่เอาไปลงเรียนสักเนี่ยประมาณโอ้ยหลายเท่าอ่ะคือหลายเท่ามากๆอ่ะพูดไม่ถูกเลยอ่ะจริงๆพูดไม่ถูกเลยว่ามันกี่เท่านะคะแต่ว่าสิ่งที่มิมจะแนะนำก็คือว่าให้เราเอาเงินไปลงเรียนเอาเงินไปลงทุนในตัวเองถ้าเราสนใจเรื่องหุ้นจริงๆก็เอาเงินนั้นเนี้ยไปลงเรียนไปซื้อสมุดซื้อหนังสือซื้ออะไรมาบำรุงสมองตัวเองมาต่อยอดก่อนเราจะต้องรู้ในสิ่งที่มันจำเป็นจะต้องรู้ก่อนนะคะไม่ได้หมายความว่ามันทำไม่ได้แบบไปซื้อห้องมาลงทุนได้ไหมคือมันซื้อได้มันทำได้แต่สิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนคือว่าถ้าเราลงทุนจากสิ่งอื่นที่ไม่ใช่สิ่งที่ในตัวเองก่อนอะสิ่งนอกตัวเองก่อนอะมันมีความเสี่ยงนะคะเรารับความเสี่ยงได้ไหมอะถ้าเราไปลงทุนซื้อคอนโดแล้วก็แบบว่าวางมัดจำไป100,000แล้วจะต้องผ่อนต่อประมาณ20 ปีอย่างเงี้ยผ่อนเดือนละเท่าไหร่อ่ะ 6,000 7,000 10,000 อะไรก็แล้วแต่เนี่ยผ่อน20 ปีอ่ะรู้สึกว่าความเสี่ยงเนี้ยมันคุ้มไหมถ้าเราดูแล้วรู้สึกว่าโอเคมันคุ้มก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าสำหรับมิมรู้สึกว่าการลงทุนในตัวเองมันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วถ้าวันนั้นมิมไม่ลงเรียนสักมิมไม่ได้ลงทุนในตัวเองวันนี้มิมก็ไม่ได้มาเป็นครูสอนสักซึ่งวันนี้ที่มิมมาเป็นครูสอนสักรายได้มันก็เกิดมาจากสิ่งที่เราลงทุนไปตอนนั้นแหละนะคะอันนี้ก็เป็นข้อคิดเตือนใจสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังคิดอยู่ว่ามีตังค์ไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรดีนะ <laughs> สำหรับคนที่แบบว่ามีตังค์แต่ไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรดีนะคะก็ลองคิดแล้วก็ลองปรับใช้ดูนะคะวันนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะใครชอบให้มิมมาทำคลิปดีๆแบบนี้นะก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจมิมได้นะมิมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะตอนนี้มิมก็มีช่องทางการติดตามหลายช่องทางนะมีเพจ LINE YouTube TikTok นะคะก็สามารถเข้าไปติดตามได้ในทุกๆช่องทางมิมก็จะมาทำคลิปดีๆแบบนี้สำหรับช่างสักบ่อยๆนะคะบ๊ายบายค่ะ